bet หนักๆไปเลยเพื่อน bet ตาสองร้อยไหมพี่ห้าร้อยเยอะไป เออเออสามร้อยเอออ่ะสามร้อยกันดี bet หนักๆไปเลยเพื่อนสามร้อยมาดูกัน
Wow.
ว่าจะแบบตก scatter หรือหมุน free spin ได้ไหม แล้วตกแล้วจะเป็นไงเพื่อนมา โอ้ยมาโอ้ยถึงร้อยแปดสิบเฮีย โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องมามามา Candy Burst สล็อตค่าย พี จี เลยเพื่อนเกมนี้ เป็นอีกเกมที่เสียแนะนำปั้นง่ายดีเกมนี้ นี่ scatter จะเป็นรูปหมีนะจ๊ะ อ่านะ อ่า ไอสัตว์ยิ่งปั่นยิ่งลด เออดีดีดี เดี๋ยวเชื่อ เอออย่าว่าดิว่าเฮียสามครั้งติดแล้วเออไหลมา มามามาแล้วมาหา scatter เพื่อน คนหนึ่งหมื่นอุ้ยอีกตัวหนึ่งอุ้ยเลยไปแล้วหมีน้อยกู โอ้ย มาสี่ร้อยแปดสิบมาได้ แต่ไงก็ได้เพื่อนให้แม่งมากกว่าที่เรา bet อ่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นขาดทุน มามามา เออ ไหลมาเออเอออุ้ย อุ้ยระเบิดอุ้ย โอ้ยช็อตนี้พันห้า
Yes.
เอาเรื่องว่ะมามาไอ้เหี้ยหาทุนก่อนไอ้แต่ได้ปั่นยิ่งปั่นยิ่งลด bet ตาสามร้อย หนักหน่วงจัด โอ้ยร้อยแปดสิบแมว เออเหี้ยเหรอหกพันแล้วเฮ้ย งานมาว่ะเพื่อนเอออุ้ยรวมเลยนะ เอออุ้ยเดี๋ยวจะโหลดอีก ชุดเนี่ยชุดโตว่ะเพื่อนอุ้ย เอาเรื่อง เออไหลมา ช็อตเนี้ยวะโอ้ยพันหกช็อตนี้มามามา เฮีย เริ่มมาแล้วว่าเริ่มมาแล้ว มาไหลมาเพื่อน เออ บับเออ เอออุ้ย เออโอ้ยช็อตนี้ไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะเนี่ย สามพันสองอุ้ย scatter เอกไอ้เหี้ยมาแล้ว โอ้ยเหี้ยช็อตนี้เกิดเลย ที่ตัด ก่อนเข้า scatter แม่งได้สามพันสองนะเพื่อน มามาตกแล้วเพื่อนเหมือนปีสิบสองครั้งมา เชี่ยมาได้ว่ะ สี่ตัวไอ้เหี้ยได้ก็สามตัว
Wow.
โอ้ยมามา เป็นไงวะเนี่ยโอ้ยเรามีทุนแล้วนะกำไรมาพันกว่าบาทแล้วมา เออโอ้ยตกทีตกทีแม่งคูณสองไว้เพื่อนมามามา เออ เออไหลๆหน่อยไหลๆหน่อย เออตกแบบไหลๆหน่อยมันคูณทีละสองอ่ะเออเออ เออตรงนี้ดิวะเออจรวดมา โอ้ย มามามาบาแล้ววะ เออใส่มา โอ้ยกำไรหกพันแล้วว่ะเพื่อนทุนหนึ่ง หนึ่งหมื่นนะเพื่อนทุน มาได้ว่ะ เออบอกแล้วทีนี้แม่งปั้นง่ายเพื่อน เล่นเกมนี้ไม่มีเสียแล้วเพื่อน โอ้ย ทุนน้อยก็ปั้นได้นะเพื่อนเกมนี้เสียแนะนำ ค่าย พี จี เลยเพื่อนค่าย พี จี เลย Candy Burst สล็อตค่าย พี จี เลยนะจ๊ะโอ้ยกำไรเท่าตัวเพื่อนหมื่นแล้วว่ะแต่หมื่นแล้วว่ะ ครั้งสุดท้ายมาเออจะอยู่ ไหลมา เออไหลมาเพื่อน เท่าไหร่เนี่ยจบที่เท่าไหร่วะเนี่ย จรวดดิโอ้ยจรวดสองตัว โอ้ย เฮีย เออโอ้ยไหลไม่หยุดเลยว่ะ scatter มาไหม มาไหม scatter มาไหมอีกสองตัวเอ้ย โอ้ยกำไรหมื่นหมื่นเท่าไหร่วะเนี่ย หมื่นห้าถึงหมื่นห้า โอ้ยกำไรหมื่นหกไอ้เหี้ย มาได้ว่ะเกมนี้เพื่อนสล็อตค่าย พี จี เลยนะเพื่อน Candy Burst ตกแล้วก็ต้องอยู่แล้วล่ะกำไรขนาดนี้เพื่อน
J U M B O Jumbo Jumbo สล็อต Jumbo Jumbo มีแต่เงินก้อนโต oh no Jumbo สล็อต Jumbo Jumbo J U M B O Jumbo Jumbo สล็อต Jumbo Jumbo มีแต่เงินก้อนโต oh no Jumbo สล็อต เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนจากเงินหลักร้อยให้กลายเป็นหลักล้านฝากทอน
คำเตือน จัมโบ้สล็อตเรียบง่ายแต่ได้ตัง